สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ สิบโมงครึ่งแล้ว ดอกคุณนายตื่นสายกำลังบานสะพรั่งอยู่ในกระจาด ที่เพื่อนๆสั่งกันเข้ามาเดี๋ยววันนี้ยุ่งส่งให้ค่ะ วันนี้เพื่อนๆเอ่อต่างจังหวัดนะคะ ถ้าเป็นภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้นะคะ ยุ่งขออนุญาตยกยอดของลูกค้าที่ให้เก็บเงินปลายทาง ไปส่งวันจันทร์นะคะ วันนี้ส่งเฉพาะลูกค้าที่โอนเงินแล้วค่ะ เพราะว่าโอนเงินแล้วเนี่ยยุ่งจะไปส่งขนส่ง เจ แอนด์ ที นะคะ เขาไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันศุกร์เนาะ ส่งไปของก็อาจจะถึงวันเสาร์หรืออาจจะถึงวันอาทิตย์นะคะ ถ้าช้ามากๆเลยก็น่าจะเป็นวันจันทร์ ซึ่งดอกไม้เนี่ยยังพออยู่ไหวนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไปส่งขนส่งที่เก็บเงินปลายทางเนี่ยไป ที่บ้านยุ่งส่งได้เฉพาะไปรษณีย์กับเคอรี่ แล้วเขาหยุดวันอาทิตย์ค่ะ คราวนี้ถ้าส่งไปวันนี้วันศุกร์แล้วไม่ถึงวันเสาร์เขาหยุดวันอาทิตย์ก็นู่นเลยอีกทีมันจะเป็นวันจันทร์นะคะ ถ้าวันจันทร์ถึงมันก็ยังพอไหวค่ะ แต่ถ้าวันจันทร์ไม่ถึงแล้วมันไปถึงวันอังคารนี่มันนานเกินไปเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตนะคะ ส่งแค่เฉพาะภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคตะวันตกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เก็บเงินปลายทาง นะคะ เอ้ยไม่ใช่สำหรับเพื่อนๆที่โอนเงินมาก่อนเนี่ยวันนี้ยุ่งส่งให้ทุกคนเลย ใครโอนเงินมาก่อนวันนี้ส่งให้ทุกคนเลย แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางแล้วภาคไกลๆนะคะ จังหวัดไกลๆเนี่ย ขออนุญาตส่งวันจันทร์ค่ะ เราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเรื่อง ของตกค้างเนาะ เพราะว่า เหมือนการเก็บเงินปลายทางเนี่ยมันเก็บได้แค่บางบริษัทเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทุกบริษัทขนส่งนะ อ่า เมื่อเช้าใครดูคลิปเอ่อ ไปโรยปอเทืองกับยุ่งบ้าง <laughs> ก่อนตอนโรยปอเทืองนี้ตอนโรยมันก็สนุกดีนะ แต่ว่า พอโรยเสร็จกลับบ้านมาพี่ทำไมปวดแขน <laughs> ปวดแขนมากเลย เอ๊ะทำไมปวดแขนนะอะไรอย่างงี้ พอมา นั่งดูวิดีโอที่ถ่ายกลับมาขำ <laughs> นั่งขำตัวเองมาก <laughs> ตลกดี เดี๋ยวรอค่ะ แหมอยากให้หมดโควิดไวๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาทันได้ดู มาถ่ายรูปดอกปอเทืองกันเนาะ ถ้ายังไงอ่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตปอเทืองที่สวนดอกไม้ตรงนู้นนะคะ ที่ไปทำที่ใหม่เรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อย อัปเดตกันว่าอะไรไปถึงไหนแล้วเนาะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่สั่งดอกไม้เข้ามาวันนี้ ใครสั่งดอกไม้แล้วเตรียมที่ปลูกเลยนะ อืม เตรียมที่ปลูกเลย ดอกไม้ส่งแค่วันสองวันเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะ ใครส่ง ใครสั่งมาสายหน่อยขออนุญาตส่งพรุ่งนี้นะจ๊ะ เพราะว่า แดดมันร้อนตัดดอกไม้ไม่ไหวแล้วนี่เดี๋ยวให้ดู ความร้อนของแสงแดดที่แผดเผาปูดข้างนอกนู้น ไม่ไหวแล้ว เนาะเอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ สนใจปลูกดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆแบบที่ยุ่งปลูกแบบนี้นะคะ ก็ทักกันเข้ามาค่ะ ดอกไม้บ้านยุ่งนี่ส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะส่งได้ทั่วไทยเลย อยู่จังหวัดอะไรก็ส่งได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะดอกไม้แยกสีตัดขั้นต่ำสีละสิบกิ่งยี่สิบบาทค่าส่งเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ อ่าแบบนี้เรียกจัมโบ้ค่ะ แบบนี้เรียกจัมโบ้นะอืม นี่ จัมโบ้สั่งคละสีนะคะห้าสิบกิ่งตัดให้เจ็ดสีค่ะห้าสิบกิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมค่าส่งนะจ๊ะ ถ้าแยกสีสีละสิบกิ่งก็เจ็ดสีก็เจ็ดสิบกิ่งนะคะ เจ็ดสิบกิ่งสองร้อยสิบบาทรวมค่าส่งค่ะ แบบนี้แพรเซี่ยงไฮ้นะคะนี่ใบแหลมๆนะคะดอกซ้อนๆแบบนี้เรียกแพรเซี่ยงไฮ้นะ ชุดเล็กหกสิบกิ่งค่ะนี่แบบนี้ชุดเล็กหกสิบกิ่งนี่ลูกค้าสั่งชุดเล็ก หกสิบกิ่งนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งค่ะ อ่าคุณนายตื่นสายถ้าซื้อไม่เยอะนี่ แบบนี้ถ้าซื้อไม่เยอะกระจาดนี้สามสิบเอ้ยสามสิบกิ่งค่ะ สามสิบกิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมค่าส่งนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะพื้นที่มากน้อยยังไงนะคะคุยกันเข้ามาได้เลย ไม่มีปัญหาสั่งเท่าไหร่เราก็ส่งค่ะนะคะขอขั้นต่ำที่สุดของกล่องเลยขอยี่สิบห้ากิ่งเนาะ ยี่สิบห้ากิ่งห้าสิบบาทแล้วก็ค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณนายตื่นสายเนี่ยยุ่งอยากได้สามสิบกิ่งค่ะสามสิบกิ่งหกสิบบาทแล้วยุ่งอยากขอค่าส่งหกสิบบาทเพราะว่า บางทีตัดยี่สิบห้ากิ่งอะค่าส่งบางทีถ้าเป็นคุณนายตื่นสายมันเกินมันเกินห้าสิบบาทค่ะบางทีไปห้าสิบสองบาทบางทีไปถึง หกสิบเจ็ดบาทนะคะเพราะว่าคุณนายตื่นสายเนี่ยเขากิ่งใหญ่ เนี่ยแบบเนี้ย เขากิ่งใหญ่แล้วคราวนี้มันทำให้น้ำหนักน้ำหนักกล่องอ่ะมันเกิน นะคะเข้าใจกันนิดนึงนะอืม ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะสั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ ไอ ดี Hello Test Test ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บายบาย